ครับ KKS ฟาร์มนกเขาใหญ่ เก่งคนเมืองแพร่นะครับ นี่ครับหมายที่ว่าเคยมาไลฟ์สด เอาชวนชมมาไลฟ์สดอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงกลางนี่ครับเหนียวครับตัวนี้ วันนี้ก็ ว่าจะออกเช้าก็ไม่เช้าครับแดดไล่ เอาเจ้ากาโตะนะครับ มาเก็บครับ เกาะอยู่แถวนี้ก็ต้องเล่นข้างๆนี่แหละครับ เพื่อความแน่นอนนู่นครับกินไปแล้ว เดี๋ยวก็มาครับ รอลุ้นรอชมครับจะได้ตัวหรือไม่นะครับเอาตัวเหนียวๆเนี่ยครับเป็นความท้าทายของ ผมดีครับ <laughs> รอลุ้นรอชมจะได้ตัวหรือไม่เดี๋ยวเอาข้างหน้านี่นะ เป็นเกาะตรงนี้ก็เล่นข้างหน้าเนี่ยครับโอเคนะครับ ติดตามรับชมกันครับ ครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยไปด้วยดี นี่ครับ เยอะแยะนะครับนก ลงแถวที่ว่าข้าวโพดเขาหักแล้วก็มีนะครับ อยู่ไปทั่วนะครับ ถ้าใครที่อยากเห็นคลิปเต็มก็ ติดตามทำ ทางใน Facebook นะครับ คลิปเต็ม แต่ถ้าใน YouTube ผมจะตัดต่อนะครับ ตัดต่อเพื่อความรวดเร็วในการดูนะ แต่คลิปเต็มจะอยู่ใน Facebook นะครับ มุมล่างซ้ายมือครับ Facebook Line เบอร์โทรอะไรมีครบครับ ผมก็มีนะครับ ข้างในป่าข้าวโพดครับกุกกักกุกกัก ตัวนี้ เหนียวครับ ผมเคยมาไลฟ์สดแล้วทีนึงครับตัวนี้ ไม่ยอมลงครับ ไม่ยอมมาครับ นี่ครับ เป็นนกเสียง เสียงเล็กนะครับ เจ้ากาโตะจัดให้นะครับ นี่ครับคุณช่างโก้ครับ ใช้คุณของช่างโก้นะครับ รหัสเฉลยตัวนี้รหัส สี่ศูนย์เจ็ดนะครับ สี่ศูนย์เจ็ด เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาดูเฉลยกันนะครับ ว่าจะประมาณไหน ตั้งกล้องคนเดียวลำบาก กล้องไม่ตัดแน่นอน ข้างในนุ่นเสียงดีเลยครับ ข้างในนุ่น แค่ป่าข้าวโพดนะครับ เสียงดีเลยครับ เลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คุณช่างโก้นะครับ ติด ติดนิ้วนะครับ นี่ครับ มีของแถมครับ คือ cable tie ที่รัดขานะครับ cable tie ที่รัดขาถ้าจะเป็นนกที่ ผมอาจจะเคยปล่อยแล้วมันกลับมาอยู่ อาศัยถิ่นอยู่แถวเดิมนะครับ นี่ครับ หลายกิโลครับ ไม่รู้มันบินมาได้ไง จำที่จำทางถูกอีก โอ้ถือว่าสุดยอดครับ การติดของคุณช่างโก้นะครับ นี่ ติดล็อกนิ้วนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าจะปล่อยครับ ไม่เอาไปนะครับ เอาไปแต่ว่ามันเป็นสุดยอดเลยนะครับตัวนี้ โคตรเหนียวครับ ถึงว่า ที่จริงมันเคยมาแล้ว เคยติดมาแล้วครับ ถึงว่ามันเหนียวรหัส สี่ ศูนย์ เจ็ด นะครับ แล้วก็มันก็มีอยู่โน่นครับ แถวป่าข้าวโพดนู่นนะครับ กูกากกูกากเสียงดีๆทั้งนั้นครับ เดี๋ยวจะลองไปตามดูก่อนครับ ถ้าอากาศไม่ร้อนมาก เดี๋ยวใส่ทิ้งไว้สัก ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ ก็ต้องกลับ เรามีธุระอีก ตัวนี้ก็ถ้าจะปล่อยนะครับ ปล่อย เพราะว่าเคยปล่อยมันแล้ว ถ้าจะปล่อยอีก นี่ ประมาณนี้ครับ เจ้ากาโตะจัดให้นะครับ คลิปเต็มก็ไปดูในช่องนะครับ ไอใน Facebook นะครับ นิวัฒน์กาดเกษมนะครับ N I W A T K A D K S E M นะครับ มุมล่างซ้ายมือครับ ทั้งเฟซทั้งไลน์เบอร์โทรอะไรขึ้นหมดครับ จะติดต่อสอบถามหาผมครับ ผมจะไม่ตอบ ถ้าถามเรื่องราคาอะไรนก ผมจะไม่ตอบใน ในช่องนะครับ ผมจะไม่ตอบในช่อง YouTube นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะผิดกฎเขานะครับ ถ้าสนใจอะไรจริงๆนี่ ก็มาติดต่อสอบถามได้เลยดีกว่านะครับ ง่ายกว่านะครับ นี่ครับ มีปอกขาครับ มีเทเบิลไทรัดถึงว่ามันเหนียวเหนียว นี่ก็จะปล่อยนะครับ รหัส สี่ศูนย์เจ็ด เป็นอิสระ